สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง art_woek นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามึงมา Katia อีกแล้วเหรอ คือ week ที่แล้วผมมารับเชิ้ตไปก็คือเชิ้ตที่ใส่อยู่ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ได้ week เดียว เขาก็เรียกมา fitting สูทที่เราเคยมาถ่ายเป็นผ้าสต็อกที่ร้านที่จะมีราคาย่อมเยากว่าผ้าที่เราเปิดจากเล่มปกติ ผ้าที่ผมเลือกเอาไว้เนี่ยก็คือเป็นผ้าของ Holland and Sherry กางเกงที่ผมใส่อยู่นี้เนี่ยก็คือเป็นของในสูทตัวนั้นแหละ ผ้าดีมาก คือพอมาใส่ตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งมาสังเกตว่าจริงๆผมยังไม่มี สูทที่ผ้ามันค่อนข้าง fine หน่อย ไอตัวนี้เนี่ย ผ้า fine ด้วยแล้วก็เป็น high-twist ด้วย ถือว่า ก็แปลกใหม่นะครับ แต่ว่า ยังไม่ค่อยชิน คือรู้สึกมันเบาๆไปหมดเลย เมื่อกี้แอบลอง fitting แจ็คเก็ตไปแล้วนิดนึง เดี๋ยวเล่า feeling ให้ฟังอีกทีหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมอวยยศเสื้อเชิ้ตของเขาก่อนนะครับ ที่ใส่มา สัปดาห์หนึ่ง ผ้าแคนครินี่ใส่ สบายจริงครับ เบาแบบเบามากๆ แล้วก็ระบายอากาศดีมาก มัน แอบแตกต่างอย่างรู้สึกได้เลยเหมือนกันนะ กับผ้า cotton เหมือนกันก็ตามอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ fine เท่านี้ คือตัวมันเนี่ยเหมือนกับ ใช้ในระหว่างวันอะ มันจะไม่ค่อยยับเท่าไหร่ แต่ว่า ตอนที่ซักออกมาค่อนข้างยับเป็นผ้าที่ต้องรีด แต่ว่าผลตอบแทนที่ได้นี่คือมันดีมากแน่นอน แล้วก็ ทรงของตัว เชิ้ตเขาเนี่ย ก็จะตัดมา slim ตามรูปร่างเราเลย ผ้าที่มันโผล่ออกมาเหนือขอบกางเกงอันเนี้ย ก็จะไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบยัดเสื้อระหว่างวันด้วยอันเนี้ยตอบโจทย์ดีมาก แล้วก็ใน ปกของเขา ตรงเนี้ย เขาจะใส่ collar stay ไว้ข้างในเลย คือพวกเชิ้ตที่มีช่องสำหรับใส่ collar stay ถ้าผมได้มาพอซักครั้งแรกผมถอด collar stay ออกปุ๊บก็คือผมก็ไม่ใส่อีกเลย แต่ว่าถ้าแบบเนี้ยก็คือมันอยู่ข้างในแล้วก็ เราสามารถที่จะได้รับประโยชน์จากมันโดยที่ไม่ต้องยุ่งยากกับการถอดเข้าถอดออกมันนะเดี๋ยวติดกระดุมให้ดู <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มีช่องว่างแบบกำลังดี ของผมเนี่ยเวลาใส่พวก ready to wear มันจะ มีปัญหาหนึ่งที่เจอประจำคือคอแน่น เพราะว่า คือส่วนอื่นมันพอดีหมดแล้วอะแต่ว่า ไม่รู้เป็นคนคอใหญ่หรอหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยก็คือมันก็เป๊ะตามสรีระของเรา เดี๋ยวลองใส่แจ็คเก็ตให้ดูเมื่อกี้แอบ fitting ไปแล้วแหละ ฟิตอีกรอบเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าฟิตไปแล้วก็คือฟิตอีก เพราะว่าพอถอดออกแล้วใส่ใหม่เข็มมันหลุดอ่ะ ก็เลยต้องฟิตอีกรอบ อันนี้เดี๋ยวก็คงมีเก็บสัดส่วนอะไรต่างๆอีกนิดนึงเนาะ เพราะว่าอันนี้ทำมาเผื่อๆช่วงสะโพกแล้วก็หลังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ กลัดเอาไว้แหละ เดี๋ยวเก็บอีกรอบหนึ่ง อันนี้นะฮะ ไม้แขวน ของ sartoria Katia เป็นไม้แขวนแบบไม้เลย ไม้แท้ๆแล้วก็ข้างล่างบุกกำมะหยี่ นี่เป็นดีไซน์ตะขอเขานะครับ ใครที่มาตัดสูทที่ sartoria Katia ก็ รับไปเลยไม้แขวนไม้ <laughs> ซื้อไม้แขวนแถมฟรีสูท <laughs> คือไอตัวผ้าเนี่ยพอ ลองสวมแล้วอะ รู้สึกเลยว่ามันเบา มากๆ มันเบากว่าตัวที่เคยใส่มาแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันเบาใน น้ำหนักหรือว่ามันเบาในความรู้สึก เพราะว่าผ้ามันฟายกว่าแล้วมัน มีความให้ตัวอะไรได้มากกว่านะ มันสบายมันโล่งๆอะ อาจจะมีบางคนเคยลองแต่เป็นผ้า High-twist ที่มันค่อนข้างหยาบอะไรเงี้ย อันนี้ก็อยากชวนมาลองผ้าที่มันมีความ fine มากขึ้นเหมือนกัน ผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนแรกก็แอบติดว่าแบบจะเอาแต่แบบนั้นเพราะว่ามันยับยากอะไรเงี้ย แต่ว่า พอมาลองอันนี้เราก็ชอบเหมือนกัน ถ้าใครยังไม่เคยลองแนะนำให้ลองนะครับ ตอนนี้ผ้าตัวนี้มันเหลือตัดได้อีก2ชุดนะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นผ้าที่ราคาพิเศษ ก็ไม่รู้ว่าจริงๆตอนลงคลิป <laughs> มันจะยังอยู่ไหม เพราะว่าตอนนี้คิวคลิปค่อนข้างยาวนะครับ แต่ว่า ดีที่สุดถ้าเกิดว่าใครสนใจพวกผ้าสต็อกราคาพิเศษอะไรแบบเนี้ยก็คือไปตาม IG sartoria katia ไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้ก็ยังให้ดูอะไรมากไม่ได้แหละ เพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็อยากมาอัปเดตให้ดูกัน หลังจากที่มาถ่ายคลิปวันนั้นแล้วก็คงประมาณนี้แหละ ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ
อ๋อลืมกดได้
เฮ้ย <laughs> ไม่จริง